แรงมาก พีท ทองเจือ ซัดเต็มข้อ หลังถูกถามเรื่องความสัมพันธ์ มิย่า อชิ แรงมาก พีท ทองเจือ ตอบชัดหลังถูกถามความสัมพันธ์มิย่า อชิ ลั่น มันเป็นปัญหาของเขา ไม่ใช่ปัญหาของเราเลย เรียกว่าเป็นประเด็นขึ้นมาทันทีเมื่อเพจอรรถรสออกมาเผยคำสัมภาษณ์ของครอบครัวมิย่าถึงความสัมพันธ์กับอชิ หลังทั้งสองลดสถานะเหลือแค่เพื่อนเท่านั้น โดยทางเพจได้เผยรายละเอียดว่า เมื่อครอบครัวฝั่งพีท ทองเจือออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดราม่าความสัมพันธ์ระหว่างหนูมิย่าและน้องอชิลั่น มันเป็นปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเราเลย งานนี้ฟังสัมภาษณ์แล้วทำไมรู้สึกกินแปลกๆ โดยทางฝั่งคุณพีทก็ได้พูดว่า มันเป็นปัญหาของคนอื่น แล้วเวลามันจะบอกเองว่าอะไรคืออะไร แล้วจริงๆมันมีเรื่องธุรกิจบางอย่างแฝงเข้ามา พยายามเอาประเด็นมาเกี่ยวข้องด้วย แต่ไม่อยากพูดถึง เพราะมันเป็นการช่วยเหลืออีกฝ่าย โดยที่มันไม่ใช่เรื่องของเรา ในฝั่งพี่สาวเซย่าก็บอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่น้องไม่ควรได้เจอ และก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมาลงที่น้อง และพีท ทองเจือก็ขอฝากถึงชาวเน็ตว่าทางบ้านเรามีกิจกรรมอะไรทำตลอด ไม่ได้อยู่เฉยๆ และฟุ้งซ่าน เรา move on ไปข้างหน้าเสมอ สำหรับชาวเน็ตที่นั่งพิมพ์อะไรแบบเดิมๆ ก็อยู่แบบเดิมไป ถือว่าช่วยไม่ได้ให้เป็นปัญหาของเขาไป